บ่รู้รถไผ
รถไฟนะ เออดื้อดื้อดื้อ
อ่าดื้อเออดื้อลงแม่ลงแม่เพิ่นบอกดื้อนะ
ลงอีหลาดื้อ เพิ่นบอก
จุ๊บก่อน จุ๊บพอเนาะ หึ กบโอ้ ใช่ลูก สิไปใช่ไหน ฮะ
หืมไปใช้
เมื่อแปะบ่
ฮะ
สิไปใช้น่ะ บ่เข้าก็อย่าลูกให้แม่ให้แม่นอนก่อนลูกให้แม่พักผ่อนก่อน
ไปยังมา หมากนี่นะ
อืม
หมากมี่นะ
เอาพี่น้องเนาะพอดีแม่เพิ่นบ่สบาย
หายังมาดิ
สบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
ฮะ หากล้วยนี่
ลูกก็ดื้อซ้ำ แม่สินอนก็บ่ให้นอน เด่นบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำอยู่จักอีหยังพี่น้อง ออกมานอกมันร้อน
เอาไปทางไหนบ้าน
ร้อนแฮงดีเดะ
กล้วยมันก็บ่สุกอ่ะ
กล้วยมันเป็นกล้วยอ่อน บ่สุก ว่า มาไหมลูก มานอกเห็นไหม
ผู้ดิผู้เพื่อนนั่นนะผู้เพื่อนไอ้ที่ผู้เย็นอยู่
ไปไป เบิ่งด้วย ไปใช่ลูก
เออเอามันไปเตะนอกไป
เออเอาบานมาลูกไหม
ไปเตะกับไอ้เดือนอยู่นอกกูไป
มาไหม เออเตะบานนะนี่ ใส่เกือบใส่เกือบลูกเกือบได้ลูก ใส่เกือบลูกเลย เบิ่งพอใส่เกือบให้ก่อนนะนี่นี่นี่เกือบกันลูกมาเด้อ นี่เอาใส่เกือบกันลูกไหมเห็นไหม ไป นี่มาใส่เกือบกันไหม
ไป
ให้ป้าใส่เกือบให้ไหม
ถ้าป้าเกิดมันห่อนตีนไหม
ป้าใส่เกือบกันเด้อ เออเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังเตะอืม
โอ้ยเก็บเอาแน่ อันนี้อ่ะนี่นี่
อ่ะน้ำโอ้
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำให้ไว้มาไว้ดูไว้
เดี๋ยวเด้อมาหน้าบ้านอะไรเนี่ย
แอบขนาดพี่น้องเอ้ยนี่นี่แหละ อืม แอบสุดเลย มาไว้ลูกนั่ง
ดูหนาคนนะนางนะ
โอ้หน้าเพิ่น บ่ได้หับแขกเลยหน้า หน้าบ่หับแขกเลย
ไปจะเดินมาเบิ่งหมาน้อยเพื่อนป้าแล้วนี่
อ่า เอาบ่มาน้อยนะลูก
โอ้จะได้เกิดเป็นป้านะ
ไปเฉียดป้าเลยนะลูก
ได้เกิดใช่ป้าบอกเลยนะ
ขอโทษป้าไหม เอาพ่อให้กินนะ อืมกินน้ำ โอเคพอเปิดให้นี่ อืม
เอ้าเอ้าของเปิดหน้ามาได้ปะ
เอา ไปยังบัด เบิ่งพอออกกัน
เปิดได้ปะ
เอาเปิด
บาทเปิดได้บาทนะ
เปิดดูเปิดให้พ่อเบิ่งดู เอาพายเอา พายเอา
พอนี่เปิดน้ำก็ไม่ได้นี่
เปิดดู เปิดเป็นบ่นี่นะ ฮะ เอาเปิดเป็นจ้ำนี่ บ่ลูก อ่าดู
ไปใส่ได้ไหมนี่
ไปหาไปหาขุดกบบ่
คุดปูบ่นี่
เอาให้ป้าใส่เกิบไปก่อนลูกไว้
ฮะ เออคุดปูวะเอามาใส่เกิบก่อนใส่
ไว้ไว้
เกิบคุดปูวะนะ
ใส่เกิบก่อนลูก
อ่ะ ไปคุดปูเนาะเออโอ้
อืมอืม
ยบาดให้ไปป้าไปคุดปูบ่
อืม
อ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อป้าพาไปดูดปลาเนาะไปใส่ปูเนาะ
ขุดกบลูกเนาะ
ใส่ปูเออใส่ปูอ่ะใส่เกิบก่อน
ใส่เกิบลูกใส่เกิบ ใส่เกิบ เออเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวพ่อเปิดให้ อืมหมามันคือเปิดยากแท้ อืม
แล้วค่ะ
อืมแม่นเอ้า อืม
จะเปิด
อากาศมันร้อนพี่น้อง ฮะ
ใช่
มีหยัง ไอเดือนบ่ ไอ้ไอเดือนน่ะ ยากก็ได้ให้ใส่เกิบนี่ก็ได้ โอ้ บาย <laughs> มาเลยแม่ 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 มาให้พอให้พอถือไหมมาให้พอถือแล้วไปไปใส่เกิบอันนี้ ใส่เกิบ พี่เกิบอยู่พี่นี่เกิบอยู่ป้าอีกไหม อืม กินอีกบ่เอากินจ้ะ
เอาปะ
มันร้อนพี่น้อง
ไปบ่ปะไปเก็บอันกระปูหน้าป้านะฮะ โอ้
อืม อ่า เอาเล่นเต็มที่ เอาคืออะไรขย่อยพี่น้องเอ้ย อืม
เดือด
ใช่ลูก มาพี่บ่ อืม <laughs> ไหน
เป็นยังหายยัง
อืม มันตกมันตกเลยลูก ตกนะ
ย่างอันนี้นะย่างไปชน
อืม อืม
ไปชนสาวเพื่อนจะออก
อืม
ชนชาวเพื่อนว่าหายกันเลยนะ
ชนอันนั้นนะ
อืม
ตามน้อยเดียวนึงแล้ว
อืม
ไพ่ฮะลูกอ่ะ
อืม
ไพ่ฮะนี่อ่ะ
มันร้อน กินแต่น้ำนะมันร้อน
อื น อื
อืม
น ให้จ่อยเป็นได้
อืมยังอยู่เมื่อย
ได้ไข่อ่ะ
อ่าบื้นบื้นกันอยู่จับเจ้าเลยลูกไปสิอยู่ใช่พอ เนาะมันอยู่มันบื้นมันอยู่ใช่ไหม
โยนลงพื้นน่ะ
นี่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  มาเลย นี่นี่ไปเลย
อื น
มาเลยแม่ มาเลยแม่
เอาไปใจครับ เอาระวังหนีบมือให้แล้วท่านเล็กไปพอติ
มา อืมอืมตัดเอา
จับเกิดมาดึกใช่ป่ะ
อืม
มันหายไป
เอาระวังแม่ระวังหนีบมือได้เลย
มาดูนี่มือลูกมามาพอขอพอขอ
มันหายไปมันก็จับเกิดพอมันมาดึกป่ะ
นี่ อืม อืม
ระวังหนีบมือเด้อ
เบิ่งเบิ่งพอพออันปีนท้องให้ก่อน อืม มันขี้ดื้อเอามัน
อยากให้นะ
หาวิธีเฮ็ดคือเก่าอ่ะ ฮะ
อยากห้องอยู่เนาะ
มันเป็นหยัง ฮะ
ไปด้าน
มันบ่ได้ ปิดบ่ หือ ตุจ้าไหม ตุจ้า วาสนาขี้ดื้อมื้อนี้ แม่บ่สบายวาสนาขี้ดื้อ
วาสนานาบูดมัน
วาสนาขี้ดื้อมื้อนี้บอกว่าฟังความ บ่ ดื้อบ่ วาสนาดื้อบ่ บ่ฟังความพ่อบ่ลูก
เนี่ย
ดื้อเลย
ดื้อไผดื้อวะ
อืม
ฮะ วาสนาบ่หรือพอดื้อ เนี่ย
ฮะ
ฮะ
อืม วาสนาดื้อ บ่รู้ หือ
เมื่อเอามาน้อยเพื่อนป้าบ่
ฮะ ให้เมื่อเมื่อมาไป
เมื่อเอามาน้อยเพื่อนป้าบ่
ป้าเรามีหมาน้อยนะ
มานั่งได้
เออหมาน้อยอ่ะนะ ตกไปฮะอย่าบืนลูก หมึกมัน อืม เอามันมา เฮ้ยเอ้ยมาเลยนี่นี่ลูกนี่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 มาเลยนี่ มาเลยนี่นี่มาเลยนี่ เตะมาพี่เตะมาหาบอยมา ตึม เก่งแท้นี่ เฮ้ย ตึม อืม เตะมา ตึม เฮ้ย ตึม เอา อืม ตึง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  เออโอ้โอ้โอ้ จูนจะพอได้นี่บ่นี่ ฮะ ไผ ไผน่ะ น้อย มาน้อยอยู่เฮือนป้าพุ่นไอ้ลูก ฮะไปแล้วบาด มือใหม่ก่อนลูกจังเมื่อแม่เช้าไข่ก่อน หือ ให้เกิบเจ้าเลยลูก เกิบบ่ใช่โอ้ยให้ใส่เกิบบ่ใช่ เอาย่างค่ะเต็มที่ อืมไป ไป
ไปใช้
อืม
หืม
อืม
ไปใช้ ฮะงามบ่
อืม งามบ่
ฮะรถไฟนี่
งามบ่ลูก
ฮะ
อืม
ฮะรถเรือน
อืม บ่รู้รถไผ
รถไฟนะ เออลื้อลื้อลื้อ
อ่าดื้อเออดื้อลงแม่ลงแม่เพิ่นบอกดื้อนะ
ลงอีหลาลื้อ เพิ่นบอกว่าลื้อ
ดื้อได้ขึ้นนี่
นี่ยังนี่
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถล่มมาดื้อเลย
เว้ย นี่ยังน้องว่าจะนำคือ
เอ้ยลานหมดหมดหมดกัดหมดกัด
มาโม
หมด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 นี่อ๋อ
น้องว่าจะนำบอกว่า
มาลูก
คือของว่าน้องว่าจะนะ เว้ย
มาพี่ลูกไหม ห่อนอยู่เฮือนลมโบนั่นเด้อ
เมื่อตีน่า
หืม
เมื่อตีน่า
มันมุดนี่นี่มุดกัดได้นี่
ไปก็ได้
หมดกัดได้หมดกัดได้
ไปก็ได้
กัดได้นี่
หมดกัดได้หมดกัดได้
บ่ขึ้นลูกบ่ขึ้นมุดกัดบ่ขึ้น
ตัวกูจะพาไป
พ่อบอกว่าบ่ให้ขึ้นอ่ามุดกัดได้นี่เออมุดมากินน้ำตาลได้นี่นะ มันมากินไข่ได้นี่อื้อ
อ๋อหมดกว่า
อื้อ อื้อ
หมดกว่าหมดกว่า
เห็นยังน่ะ อุ้ยไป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 ลงลงลงมันกัดได้นี่ไปลงไป ลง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 
ไม่
หือ
ต้อง
ลงมาลูก
ไม่กินขนม
หือ
ไม่ไม่เล่นด้วยกันแต่
อืม
นี่แม่ แต่ยอมเออเออเราก็ลอง
เนี่ย
ลอง
เบิ่งคนดื้อเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ป้าแม่
เบิ่งคนดื้อเตะหะเตะหามพู้
มา
อืม
ลง
เที่ยงไหมว่าเออ
ดื้อดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แจ๊ ตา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 
อืม
ตาตา
อืม ปิ่นวินมากเลยก็ตกเตียงนี่ เพิ่นสิให้เด้อ บ่มีคนยั่วเด้อ แม่ก็ยั่วบ่ได้เด้อ
บอกจะบอก
ยินบ่
ลงก่อน
หึ
ไปย่างด้วย
ฮ้อนเหือแตกเหือแตน
โอ้บ้าบ้าบ้า
ฮ้อนคักฮ้อนแน่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวคอยไปต้อง
บ่ได้มัดผมเด้อ มันฮ้อน เหือได้นี่
จังหวะจะตกลง
<laughs> ฮ้อนอีหลีแล้วอันนี้ อืม
พอสบายแล้ว
กินเมี่ยมมาสินอนก็บ่นอน ลุกมาอีก
แล้วแล้วแล้ว
หือ เอา หือเอาเอานี่เอา
น้องจัวก้น
เอา เอาเอานี่
ยัง
ยาเรื่อยหรอกลูกบ่เป็นหยังดอก เอานี่เอา ยำมึงดูเอายำมึงดู ยำดูนี่
แซ่บ
ยำดูนี่
แซ่บเลยล่ะนะ
อืม อืม
กินได้กินได้
ยำมึงดู เอายำมึง ยำมึงเด้อ
น่าจะพาไปตลาด
ยำเบิ่งมาชมบ่
โอเค
ให้พ่อว่าให้พ่ออ้าว
เดี๋ยวเทียบกับ
อืม
นี่
เบ่เหรอ
ยักมา ยัก
อืม ชม
ไม่ได้
ชม
เติม
ชมไหมลูก ชมมือ
ลงนะลูกลงมา
มือ
ไป
ยังไม่ได้
นี่ลงนี่
เอออยู่นี่ลมเลยเนาะ
เอ้ยนี่บ่ฮ้อนเอ้าของมัน
มันพัดมานี่เลยพี่น้อง
ลงมา
อืม
ลงมาพี่ ลงมาอีกละ
ฮะ
ของเราแล้วไปเที่ยว อ่ะ เดี๋ยวแม่เที่ยวต่อมาดิ บอ เที่ยวต่อ เที่ยวต่อ
เจ็ดยัง
ตัวนี้มัน
ฮะ
มันสูงเลยมันมันเลยอ่อน
อืม บ่ลูก อีหล่าเฮ็ดหยังลูก อ่า สาวน้อยตกเตียงนี่จังหน่อย แม่นบ่ <laughs> บ่ได้กินเลยจับบิดดินซื่อ
พอมันพออะไรเยอะ
อืม ฮ่า เออเฮ็ดหยัง ของเอื้อยเลยลูก อย่าให้เอื้อยแม่อย่าให้หมู่เป็นไหมลูก เด็กน้อยไผสิเฮ็ดอันนี้ หึ
กินแล้ว
เออมันหล่นลูกมันหล่นเอาไหมเอาไหม
ไม่
เอาไหมนี่นี่นี่ อืม
เดี๋ยว
เออ
ไป
<laughs> ฮะไม่ ไม่ช่างก็ไม่ได้หมู่นะ
ดีน่าที่หัดไทย
หนาสนาให้เนาะ
เออ ไผสิเล่นนำเพิ่นน่ะ อืมมาลูก ไผสอน ไผสอนเฮ็ดอันนี้ คือบ่มีไผสอน ฮะ พ่อกับแม่คือบ่ได้สอน บ่ลูก หือ ไผสอนเป็นคนดื้อนี่ หือ อืม อืม หือ <laughs>
เอ้ยเดิน
ไอเดือนน่ะ
เพิ่นว่าเสือเพิ่นนั่นมันดึงเลย
ฮะป้อนพ่อว่าโอ้มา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  อืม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 
เจ็บ
หืมติ๋มอืม
เห็นอันนี้มันอยู่นี่
อืม
ไม่
หืม
ไม่เห็นเลย
เนาะมันหล่นแล้วก็ติ๋มลูก
ไม่มันอยู่นี่
อืม
มันหล่น
ติ๋มอ่ะ
ตัวว่าไง
อืม
มันเป็นอันนี้
อืมเบิดแล้วเบิดแล้ว
อะไรแฮะวะ
อืมลงมาลูกพอแล้วพออิ่มเลยอืมเอาออกมาเอาอะเอ้เดี๋ยวมันสิลงคอนะคายทิพคายทิพมาพอขอพอขอคายทิพคายออกมาลูกมาคายออกมาลูกมาคายมาเป็นหย่ำอยู่พี่น้องหย่ำได้แล้วมีแค่แล้วมาคายมามาพอขอน้ำปากนะพอขอน้ำปากอ่ะเอาเอามามาน้ำปากเอาเอาเอาน้ำปากมาให้พอมาเอามามาดมปากมาพออืมอืมเอามาอืม
เอาให้เพื่อนอะไรแฮะวะ
ยำแตกเลยยำแตกเลยคายไหมพ่อวันนี้มาไว้มาไหมยำแตกแล้วคายมาให้พ่อมันเออโอเคมาพ่ออยากได้น้ำปากลูกออกมาอาปะเอ๊ะขี่นะฮะขี่ขี่น้ำปากนะขี่น้ำปากว่านะขี่น้ำปากว่านะมาลูกมาเอ๊ะเอ๊ะอืมเอ๊ะเอ๊ะฮะอืมเบิ้งยำแตกเลยสมบ่แซ่บบ่เบิ้งฮะเบิ้งฮะจักหมากอยู่นะโอ้ยมาลูกมาไปะอ่าเป็นยำแตกคายเลยพี่น้องเป็นบริคืนยำแตกแล้วก็คายกินสมเนาะจากความอยู่เนาะไปซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บาบุญกับชิลำลาก่อนเด้อพี่น้องพบเจอกันใหม่เนาะเอาลูกสาวฮ้อนจ้ำอบเอาขนาดพี่น้องเลย
กินแล้ว
จิ้มแล
บ้ลาบอ
ว โดยอืมป้าบายบาย
เอาไป
โดยบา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 ยลูกจุ๊บก่อนจุ๊บพอเนาะหึ
ครับ
กบโอ้มันเช่าห้องไอ้ลูกอืม
นอนแล้ว
โดยมันเช่าห้องนะไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาเลยเด้อพบเจอกันใหม่ขอบคุณขอบคุณไปพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เข้าติดตามรับชมเนาะ
นำ
ทางป้าจ่อยเพิ่นบ่สบายโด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 ยเลยเอาโทรศัพท์เพิ่นมาอ่าถ่ายน้องวาดให้เบิ่งน้องอุ้ยงูงูงูไปไปพี่น้องไปได้สบายดี
นำ